สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โคตามมา
วันนี้มาพบกับ SUPER9Channel ครับผมวันนี้พามากิน ยำไอ้ยำยังยำตีนไก่ครับผม ใส่กุ้งประมาณสิบกว่าโตนี่แหละครับ
ว้า ลงมาลงมาโมโค
มีไอ้บักถั่วพู
อุบะไปโจมตี
กับบักแตงเป็นกับแกล้มครับผม วันนี้หามุมกล้อง บ่ได้ปานใดครับผมอ่ะ
มาเด้อจ้ากินนำกัน
<laughs> มาครับผม
นี่ไงหนึ่งคนโจมตีเออแตก เออ
มาใส่มือดีกว่านะครับ แซ่บๆ
มันสวนไหน สวนไหนนี่หรอ โมโคตามมาครับ โมโคแตก
อืม ผมพูดเลย
ช่วยด้วยครับ แต่น้ำตานี่
อืม
ผู้สาจัดการของเนี่ย เขาไม่ลงมาจัดการของตายเลย เกินไป ผู้สาลงมาจัดการให้ แต่ถ้าอยากให้ อะไรว่าทาง น้องโมโคตามมา มาตามน้องโมโคเราเลย มามา เอา เดี๋ยว เดี๋ยวออกกำลังเสริมขึ้นต้น เราหลบ
โอ้ยข้าวเจ้าพี่น้อง
มันชนะเราแพ้มันชนะเราแพ้มันชนะเราแพ้เหมือนกัน
อืม
เป็น เป็นที่สีเขียว แต่เป็นโลก จะมีโมโนกับไทยเขียนก่อน สีโคก่อน เป็นเดียวได้เลย โต๊ะเอียงหน่อย เอาทุกคนก็เลย เพราะเราต้อง เลือกโลกก่อนแล้วเราก็ไปเติมในสี ตรงนี้ มันตกเยอะมาก แล้ว
อืมทาเล่นก่อน แต่บ่คือจะพอ <laughs> โอเค โอ้ยกระเด็นใส่ตา โอ้ยเผ็ด ฝนขึ้นมาอีกแล้วตกอีกแล้วมื้อนี้ ฝากกินเถอะนะ ฝนสิตกค่ำหัว <laughs> นั่น ปานว่าบ่เผ็ด <laughs> อ๋ออุตส่าห์หัวเราะใส่เลย <laughs> โอ้ยคำใหญ่เนาะตรงไหนเนาะ
โอ้แต่ว่าต้องดูยังเยอะอะ
เดี๋ยวชิม <sighs> แซ่บๆเผ็ดๆ
กินไปหัวไปนะครับไปเรื่อยๆ <laughs> อ้าว นี่ยางพร้อมมาเนี่ย
เอาแห้ง
<laughs> แตงเจ้า โอ้ยลง <laughs>
อากาศฝนสิเลยค่ะ
ฝนมาแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย ลมพัดแห้งลม <laughs> <laughs>
แหละ
มากินได้ไหมครับ
ไม่ มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
มาใส่พริกไงพริก พริกไง
ถ้าใส่พริก
ไม่กินหรอกเรากินที่เปรี้ยว
โอ้ยเบิดบ่น้อหลายปานนี้เนาะ เกือบสิอิ่มแล้วได้บาดนี้ เบิดอยู่บ่
หมด
<laughs>
หมกไรล่ะ เผ็ด <laughs>
โอ้ยมีแต่บักพริกพุ่นน่ะ จิ้มเทื่อแรกว่าว่า <coughs> ว่าแต่บ่เผ็ด <laughs> กินไปกินมาเหงื่อแตก <laughs> อ่ะครับผม ตอนนี้แหละเดี๋ยวเรื่องนี้ก็คิดไปเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่าขอ ลาพี่ลาน้องไปทำนี่แล้วครับผม พอกันโอกาสหน้าต่อไปครับผมคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ